สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะจะมาเล่นหัวข้อที่ว่า ใครกันนะที่จะเป็นรักครั้งใหม่ของพวกคุณกันบ้างดีกว่าเนาะบางทีแรนดอมมีแต่พลังงานคนเก่าอะนะคะ คราวนี้เรามาเลือกไพ่สามกองนะคะ กองแรกคือ Strength นะคะ Strength ผู้หญิงข้างสิงโตนะคะ ใบที่สองคือ The World ดูนะคะ ดูรูปถ้าใครชอบรูปไหนก็เลือกตามนั้นนะคะ ใบที่สามคือ Six of Cups นะคะอ่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> หนึ่งใบที่หนึ่งใบที่สองและใบที่สามใครกันนะที่จะเป็นรักครั้งใหม่ของพวกคุณ มา กองแรกนะคะกองแรกคนที่เลือก Strength นะคะเอ่อเป็นคนที่อยู่คุณหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีสิงห์ได้หรือเป็นคนที่ตอนนี้กำลังชอบออกกำลังกายชอบ พัฒนาตัวเองในลักษณะของรูปร่างก็ได้นะคะอาหารการกินหรือว่ามีโอกาสนะอ่ะแม่หมอดูก่อนดีกว่ามีโอกาสที่ได้เจอคนนั้นนะในฟิตเนสหรือที่สถานที่ออกกำลังกายนะคะใครกันนะที่เป็นรักครั้งใหม่ของคุณเด้งมาแล้วเป็นผู้ชายธาตุลมได้นะคะอุ๊ย เขาดื้อนะเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองด้วยอะดูดีเด้งไปเด้งมาเอ่อ King of King of Swords นะคะเป็นผู้ชายธาตุลมหรือผู้หญิงธาตุลมได้คือมิถุนตุลกุมและค่อนข้างเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมีความคิดเห็นที่ ชัดเจนกับตัวเองอะคือเหมือนกับว่า เป็นคนที่คิดแบบนี้แล้วก็จะคิดแบบนี้นึกออกไหมใครอาจจะเป็นความรักที่ค่อนข้างมีทัศนคติที่ที่คนละขั้วก็ได้นะแต่รู้สึกถูกชะตากันนะคะอาจจะเจอกันในสายงานนะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในธาตุไฟได้นะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะเอ่อเมษสิงห์ธนูก็ได้หรือจะเจอกันในลักษณะของสายงานหรือเป็นคนเก่งคนที่คุณจะเจอเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะแม่หมอทำไมรู้สึกถึงความการที่มาเจอกันเนี่ยตอนแรกอาจจะไม่ถูกชะตากันก็ได้อาจจะหมั่นไส้คอมเมนต์คอมเมนต์กันอยู่ว่าทำแบบเหมือนเก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะออกแนวหมั่นไส้กันก็ได้แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ ความแตกต่างกันนะผู้หญิงกับสิงโตกองแรกอ่ะคือความคิดเห็นแตกต่างกันแล้วก็ยอมไม่ไม่ยอมกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นชาวธาตุลมได้เนาะ Six of Swords เนี่ยค่ะ เป็นคนที่ เอ่ออาจจะเพิ่งเคย เอ่อ move on จากอะไรบางอย่างหรือเพิ่งจะจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็อยู่เป็นโสดนานๆก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะนะคะ ตอนนี้มุ่งเน้นไปที่การงานคนธาตุไฟกับธาตุลม ชัดเจนนะสำหรับกองที่หนึ่ง Eight of Wands นะคะจะเจอกันในลักษณะของการ การ เจอกันโดยบังเอิญในฟิตเนสหรือในเนื้องานในสายงานนะคะแต่คู่นี้จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนิด จบไปแล้วนะสำหรับกองที่หนึ่งแม่หมอว่าแม่หมอตั้งกล้องใกล้ไปเมื่อกี้ <laughs> หน้าบวมมากโอเค ก็เมื่อกี้พูดเป็นลักษณะที่ว่ากองที่หนึ่ง เป็นคนที่ เจอกันในเนื้องานเนาะหรือว่าเจอกันในฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ช่วงแรกๆอาจจะไม่ไม่ได้ถูกสเปคอะไรกันเท่าไหร่เหมือนหมั่นไส้กันด้วยซ้ำประมาณว่า เธอก็เก่งฉันก็เก่งอะไรเงี้ยเธอก็แน่ฉันก็แน่อะไรเงี้ยความคิดเห็นไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็จะรู้สึกดีต่อกันอะไรเงี้ยนะคะอ่ะไปใบที่สองนะคะ deck ที่เอ้ย การ์ดที่สองนะคะ ที่คนที่เลือก The World นะคะ ใครกันนะที่จะเป็นรักครั้งใหม่ของพวกคุณ เรามาเล่นกันสนุกสนุกเนาะอย่าอินและซีเรียสจนเกินไป Knight of Swords เกิดขึ้นเป็นคนที่อาจจะต้องเด็กกว่าคุณแล้วล่ะถ้า Knight of Swords เกิดขึ้นแล้วเป็นคนที่ เป็นชาวธาตุลมได้เหมือนกัน เมษไอ้ ชาวธาตุลมก็คือมิมิถุนตุลกุมอ่ะนะคะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างหุนหันพลันแล่นใจร้อนทำอะไรตัดสินใจว่องไว นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปแบบโอ้โหเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรค่อนข้างมีนิสัยเด็ก ถ้าเขาไม่เด็กกว่าคุณก็ค่อนข้างนิสัยเด็กกว่าคุณนะนะคะ เป็นถ้าคนที่เข้ามาดูผู้หญิงเขาก็เด็กกว่าอะไรเงี้ยผู้ชายเขาก็เด็กกว่า แต่ค่อนข้างดื้อค่อนข้างที่แบบเหมือนนิสัยเด็กๆอะค่ะนะคะ อาจจะเจอกันในใน แบบเดอะสตาร์เกิดขึ้นนะเขาเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมของเขาหรือเป็นที่รู้จักนะ อาจจะเป็นทางสื่อก็ได้หรือว่า คุยกันผ่านออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือเป็นชาวชาวธาตุอ่าเป็นชาวโอ้ยทำไมติดปากลัคนาราศีกุมได้อะนะคะ โอเค เป็นคนที่สวย คนที่หล่อ คนที่หน้าตาดีเลยแหละ หรือเป็นดารานักร้อง หรือจะมีดารานักร้องมาดูเราไหมเนี่ย <laughs> ดารานักร้องหรือคนที่เกี่ยวกับนักแสดงหรือว่าเกี่ยวกับเป็นคนที่ชอบเล่น YouTube หรือ TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใน TikTok อาจจะไปพบปะแล้วแบบเห็นโหสวยเห็นหล่ออะไรเงี้ย ก็เลยแบบถูกชะตากันมากๆ พลังงานของกองนี้เป็นคนที่เด็กกว่าเยอะนะ เพราะว่าเป็นทั้งเด็กถือเหรียญเห็นไหม Eight of Pentacles เป็นหนึ่งเหรียญเนาะแต่เป็นรูปเด็กแล้วก็เป็นเอ่อ Eight of Cup เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ Page of Cup ค่ะ คนที่เด็กกว่าจริงๆด้วยอะค่ะ เด็กกว่าจริงๆนะ แล้วก็นิสัยเขาจะเป็นนิสัยที่มีลักษณะของ มาครบทุกธาตุเลยนะเนี่ย ดินน้ำลมไฟได้เลยนะเนี่ย ไฟยังไม่มีไฟยังไม่มีแม่หมอพูดผิด ดินน้ำแล้วก็ไฟนะคะ เอ่อ เอ้ย ดินน้ำแล้วก็ลม โอ้ย ไฟยังไม่มียังไม่มีขึ้นเนาะ คนนี้จะเป็นคนที่แบบเจอกันในลักษณะของ ถูกชะตากันแบบรูปร่างหน้าตาแล้วกันนะคะ อาจจะเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าการไปพักใจหรือว่าการไปผับบาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ร้านอาหารหรืออะไรในสถานที่ค่ะสำหรับชาวกองที่สองเนาะอาจจะเจอกันในลักษณะของกรกรณีที่ไปไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นสถานที่ที่แบบดูหนังฟังเพลง ผับบาร์หรือว่าจะเป็นสถานที่ที่เดินทางไปเที่ยวอะค่ะ ไปพักผ่อนหย่อนใจแล้วเจอกันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ไปนวดยังได้เลยนะสี่ดาบ หรือเป็นช่วงเวลาแห่งการแบบลาพักร้อนหยุดวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอกันแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ทำไม เขามีบุคลิกปนๆกันนะ มีทั้งความดื้อทั้งความมีความเป็นตัวของตัวเอง และมีทั้งความอ่อนหวาน อ่อนไหว อ่อนโยน ดูเป็นคนที่มีหลายบุคลิกอะที่น่าสนใจอะ บทจะแข็งก็แข็งอะไรอย่างเงี้ยนะ บทจะใจดีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะคราวนี้มาที่กองที่สามกองที่สามคนที่เลือก Six of Cup อ่ะนะคะ รักครั้งใหม่ของพวกคุณจะเป็นแนวไหนเอ่ย รักครั้งใหม่ของพวกคุณจะเป็นใครนะคะ The Death ถ้าแม่หมอมีลางสังหรณ์เพราะ Six of Cup ใบแรกที่คุณเลือกกันนะคือ คนรักเก่า ถ้าใครก็ตามที่ไม่อยากได้คนรักเก่ากลับมารีบหนีไป <laughs> รีบหนีไปจากจากการเลือกกองนี้นะกองที่สามถ้าไม่อยากได้คนรักเก่าอยากได้คนใหม่ๆ ไปเลือกกองหนึ่งกองสองนะคะ <laughs> อ่ะ The Death แม่หมอมีลางสังหรณ์ว่าคนที่เลือกใบที่สามคือคนที่เคยจบกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว แต่ว่ายังแอบส่องแอบสืบกันอยู่ The Death ขึ้นใบแรกและ Six of Cup เป็นตัวที่คุณเลือกเนี่ย เป็นพลังงานของคนรักเก่า คนเคยคุยเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่าได้หมดเลยนะ คนที่เด็กกว่าอีกนะอะ ตายละ เขาจะวนกลับมา Two of Cup เขาจะวนกลับมาคนรักเก่าจริงๆด้วย คนที่จบกันไป The Death กัน Two of Cup and Two of Cup ว่ะ <laughs> ก็คือ <laughs> ก็คือว่ามีโอกาสที่จะกลับมาวนเวียนในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เป็นคนลัคนาราศีพิจิกได้นะ The Death และคนธาตุน้ำนะคะ คือมีนกรกฎพิจิกธาตุเด่นที่พิจิก แล้วก็กรกฎมีนพิจิกเลยอะแล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมมาอีกแล้ว Page of Swords นะคะ เป็นคนที่เด็กกว่าด้วยได้ เพราะ Six of Cup นี่คือกรณีของคนรักเก่า คนรักในวัยเด็กหรือแม้แต่คนที่เด็กกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ค่อนข้างเคยมีประเด็นกันมาก่อน เคยทะเลาะกัน เคยคุยกันไม่เข้าใจ เคยมีปัญหากันมาก่อนนั่นแหละ เคยจบกันไปด้วยความที่ไม่เข้าใจนั่นแหละค่ะ จนวันนี้เขาเริ่มเติบโตเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ แล้วคือแบบว่า The Emperor คือเป็นคนที่ค่อนข้างอีโก้แรงมั่นใจในตัวเองสูง นิ่งๆ มีความคิดเป็นของตัวเอง เป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาเราได้ เป็นคนเป็นรักทางไกลได้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นคนในเครื่องแบบได้ ทหารตำรวจหรือคนในเครื่องแบบทุกอย่างหมอพยาบาลเชฟเชิฟอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยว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 เปิดให้เพิ่มนะ มา เดี๋ยวมาต่อ ค่ะสำหรับคนกองสุดท้ายนะแล้วยังไงต่อเป็นยังไง อุ้ยถือดาบมาทั้งนั้นเลยอ่ะ เน้นไปที่ ลัคนาราศีที่เป็นธาตุน้ำเนาะมีกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุลมมิถุนกุนกุมนะคะ กองนี้ก็จะเป็นคนรักเก่านั่นแหละ แล้วก็เป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยเนาะเป็นคนที่นิสัยชอบเอาชนะ ชอบทะเลาะกันมาก่อนเลยจบไปอ่ะเขาจะทำไมหรอเขาจะวนกลับมาจริงๆป่ะ ตายแล้วไพ่กองไอ้กองนี้เป็นอะไรที่แบบคนรักเก่าชัดเจนแล้วเป็นเป็นคู่กันนะเนี่ยเอาจริงๆเป็นคู่คนหนึ่งของคุณนะ Two of Cups และ The Lover อะหนีไม่พ้นแน่เลยอะถ้าใครเลือกกองที่สามอะถ้าไม่อยากได้นะต้องหนีไปจากกองอื่นเลยเนี่ยคนที่จบไปอะสิบดาบคนที่จบไปแล้วอะทะเลาะกันนะมีปัญหากันนะพังไปแล้วอะอยากจะกลับมาเนี่ยมีโอกาสเลยอุ้ยหนูนี่แม่หมอขนลุกเปิดได้ Six of Cups ก็คือการวนกลับมาของคนรักเก่าคนคุยเก่าคนที่เคยมีความผูกพันกันเก่าตั้งแต่ชาตินี้หรืออดีตชาติก็ตามอ่ะรับพลังงานดีๆกันไปนะคะทุกคน